วิธีคิดที่ทำให้คนรวยแบบเงียบๆ ความรวยที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากการอวดโชว์ แต่มาจากวิธีคิดที่ชาญฉลาดเกี่ยวกับเงิน และการบริหารจัดการชีวิตอย่างมีแบบแผน วันนี้เราจะมาถอดรหัส 12 วิธีคิดแบบที่คนรวยเขารวยแบบเงียบๆกัน และทำให้พวกเขาสร้างความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ก็ได้ พร้อมกับบทเรียนเรื่องการเงินที่จะเปลี่ยนมุมมองการเงินของคุณ ข้อ 1 คิดระยะยาวเสมอ คนรวยแบบเงียบๆ เขาไม่มองแค่ผลลัพธ์ระยะสั้น แต่เขาลงทุนทุกอย่างเพื่ออนาคต การวางแผนระยะยาวนั้นช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งที่มั่นคงได้ การตัดสินใจในระยะสั้นอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสใหญ่ คุณจะต้องกล้าที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นต้องมาจากเวลา ความอดทน และการวางแผนที่ดี เช่น คุณอาจจะเริ่มลงทุนในหุ้นตั้งแต่ตอนนี้และกลายเป็นเศรษฐีในวัยเกษียณก็ได้ ข้อ 2 อย่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะว่าความเรียบง่ายนั้นคือหัวใจของเศรษฐี การใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะจะช่วยให้คุณมีเงินเหลือเก็บ เหลือกิน และเหลือใช้ การหลีกเลี่ยงของที่ฟุ่มเฟือยมากเกินไปทำให้คุณมีต้นทุนในด้านการเงินนำไปลงทุนครั้งต่อไป คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะบอกตัวเองว่าสิ่งนี้มันไม่จำเป็น ความสุขนั้นไม่ได้มาจากการซื้อของเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มาจากการที่คุณมีอิสรภาพทางการเงิน มีอำนาจในการเลือก เช่น คุณอาจจะเลือกขับรถคันเก่าหรือว่ารถมือสอง แม้จะมีรายได้มากพอที่จะไปซื้อรถใหม่หรูหรา ข้อ 3 มองเงินว่าเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย คนรวยแบบเงียบๆ เขาใช้เงินเพื่อสร้างสิ่งที่สำคัญกว่า เงินคือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณจะต้องไม่หลงไหลเงิน แต่ใช้มันให้เกิดประโยชน์ การลงทุนในประสบการณ์และความรู้นั้นจะทำให้คุณเติบโต เป้าหมายใหญ่กว่าตัวเงินคือการสร้างอิสรภาพ เช่น นักธุรกิจที่เขานำกำไรไปลงทุนในโครงการช่วยเหลือชุมชน ข้อ 4 ไม่ยึดติดกับโชคชะตา แต่เชื่อมั่นในการลงมือทำ ความตั้งใจ และความพยายาม โชคดีนั้นไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่การลงมือทำที่สม่ำเสมอนั้นทำให้คุณรวย คุณจะต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ความพยายามจะทำให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ คนรวยแบบเงียบๆเขาไม่หวังพึ่งโชคดวงชะตาใดๆ แต่เขาสร้างผลลัพธ์ด้วยตัวเขาเอง การทำงานหนักอย่างชาญฉลาดสำคัญกว่าการรอคอย เช่น คุณอาจจะเริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์ โดยไม่ต้องรอโอกาส แต่สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ข้อ 5 ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดทั้งชีวิต คนรวยแบบเงียบๆเขาลงทุนในความรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง ความรู้จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นเขามองไม่เห็น คุณจะต้องอัปเดตตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก การเรียนรู้จะช่วยให้คุณลดความผิดพลาดในการตัดสินใจ ความรู้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด เช่น คุณอาจจะลงทุนเรียนหลักสูตรการลงทุนออนไลน์ จนเพิ่มรายได้จากพอร์ตการเงิน ข้อ 6 กระจายความเสี่ยง คนรวยไม่ทุ่มเงินทั้งหมดในที่ที่เดียว แต่กระจายการลงทุน การกระจายนั้นจะช่วยลดผลกระทบจากความผิดพลาด คุณจะต้องไม่พึ่งพารายได้ทางเดียว การมีพอร์ตการลงทุนหลากหลายจะช่วยให้คุณมั่นคง การกระจายคือการบริหารความเสี่ยงที่ชาญฉลาด เช่น คุณอาจจะลงทุนในหุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าธุรกิจขนาดเล็ก ข้อ 7 รักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า คนรวยแบบเงียบๆ เขาให้ความสำคัญกับเครือข่ายที่ส่งเสริมพวกเขา การมีเพื่อนที่ดีนั้นจะช่วยสร้างโอกาสและแรงสนับสนุน คุณจะต้องเลือกคบคนที่มีวิสัยทัศน์และพลังบวก เครือข่ายที่ดีนั้นจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ การลงทุนในความสัมพันธ์ก็คือการสร้างทรัพย์สินที่มีค่า ข้อ 8 ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร คนรวยแบบเงียบๆ เขาไม่มัวเสียเวลา ไม่มัวเสียพลังงานไปกับการแข่งขันในสิ่งที่ไม่จำเป็น การเปรียบเทียบนั้นมีแต่ทำให้คุณเสียเวลาเสียความสุขในชีวิต คุณจะต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเอง การไม่แข่งกับใครจะทำให้คุณมีสมาธิกับสิ่งสำคัญ ความสำเร็จของคุณนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เช่น คุณอาจจะไม่สนใจคำวิจารณ์เรื่องรถเก่า แต่ใช้เงินไปลงทุนในหุ้น จนได้ผลตอบแทนมหาศาล ข้อ 9 มีวินัยด้านการเงิน คนรวยแบบเงียบๆ เขาไม่ปล่อยให้เงินไหลออกไปโดยไม่ควบคุมมัน คุณจะต้องมีแผนการใช้จ่ายและแผนการออมที่ชัดเจน วินัยจะช่วยให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้น คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะบอกปฏิเสธกับสิ่งไม่จำเป็น คนไม่จำเป็น เรื่องไม่จำเป็น การสร้างวินัยนั้นจะช่วยให้คุณมีเสถียรภาพทางการเงิน เช่น คุณอาจจะตั้งเป้าออมเงินเดือนละ 10-20% จากนั้นก็นำเงินไปลงทุนต่อ ข้อ 10 มองหาโอกาสในทุกวิกฤต คนรวยแบบเงียบๆ เขามองเห็นโอกาสเมื่อคนอื่นตื่นตระหนก การมีสตินั้นจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นเขามองข้ามกัน วิกฤตคือเวลาที่คุณสามารถลงทุนในราคาที่ต่ำ คุณต้องไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ แต่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ การมองบวกนั้นจะช่วยให้คุณพลิกวิกฤตกลายเป็นโอกาส เช่น นักลงทุนที่เขาซื้อหุ้นในช่วงตลาดตก แต่ได้กำไรเมื่อราคาฟื้นตัว ข้อ 11 ไม่ใช้หนี้ในสิ่งที่ไม่สร้างรายได้ คนรวยแบบเงียบๆเขารู้จักแยกแยะระหว่างหนี้ดีและหนี้เสีย คุณจะต้องเลี่ยงการก่อหนี้เพื่อสิ่งฟุ่มเฟือย หนี้ที่สร้างรายได้จะช่วยเพิ่มความมั่งคั่ง เช่น คุณกู้เงินในธนาคารไปซื้อคอนโดแล้วก็ปล่อยเช่า การใช้หนี้อย่างมีแบบแผนนั้นจะช่วยให้คุณเติบโตด้านการเงินได้ หนี้ที่ไม่ดีนั้นจะทำให้คุณติดกับดักด้านการเงิน เช่น A กู้เงินซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า และเขาก็ได้กำไรอย่างต่อเนื่อง ข้อ 12 มองชีวิตใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่สุด ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นมาจากความสุขในสิ่งเล็กๆ การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนั้นจะช่วยลดความเครียด เพิ่มสมาธิ ความสุขในชีวิตคุณ คุณไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่ไม่จำเป็น ความเรียบง่ายนั้นช่วยให้คุณมีเวลาและพลังงานโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นจะสร้างสมดุลและความสุขที่ยั่งยืน เช่น คุณอาจจะเลือกปลูกผักกินเอง แม้จะมีรายได้เพียงพอที่จะซื้อของแพงก็ตาม จำไว้ว่าความรวยที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การอวดโชว์ แต่มาจากวิธีคิดและการบริหารชีวิตอย่างชาญฉลาด หากคุณเองนั้นปรับมุมมองและลงมือทำ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ใครเห็นว่ามีประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม 100 เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม 100 เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ทีฮาร์ฟเอเกอร์ โรเบิร์ตคิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้นะครับเป็นสรุปแนวคิดสำคัญจากหนังสือดัง 50 เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆจำนวน 50 เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลูอิส เฮย์ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวคุณเอง เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจ ดิสเพนซา ดรแอนดรู ฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทักไลน์แอด @oppaesan ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ 290 บาทเท่านั้นครับ